สลามอะลัยกุม ร้าน LAWA BUX ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเรทเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีชินโดไลฟ์ All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมีมใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ด้วยนะครับ Welcome มีคนมาร่วมแจมมีมในครั้งนี้นะฮะ นั่นก็คือ My Cat ของผมยีซื้อยีซื้อบอกชื่อของคุณไปว่าคุณชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อปานินนะฮะก็ตัวมันเหมือนปานินเฉยๆ ที่เขาเอาไว้นึ่งปลา ก็สำหรับใครที่อยากเข้า Discord ของผมนะครับ ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับคนที่ถามว่า Verify ยืนยันตัวตนยังไง เลื่อนลงมาข้างล่างนะท่านผู้ชม เลื่อนลงมาข้างล่างนี่ แล้วก็เห็นไหมคำว่า Verify ข้างล่างสุดเลยนะ จะเป็นห้อง Verify นะครับ แล้วก็ Verify ตามนี้เลยนะครับ กดสีเขียว แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วกดตรงนี้ก็จะเป็นใส่คำตอบที่มันขึ้นตรงนี้ เออ ง่ายไหม
Доброе утро, моя девочка.
สำหรับใครที่เข้าไม่ได้จริงๆเลยนะแบบว่าเอ้ยพี่มันทำไมมันเข้าไม่ได้ มันยืนยันตัวตนอะไรไม่ได้เลยพี่ทำอะไรไม่ได้เลย ก็น่าจะเป็น ไอ ดี Disc ใหม่นะครับ ก็ขอให้แบบว่าสักเจ็ดวันหรือ สิบสี่ วันนะฮะ ออนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอ่าบอทวิกหรือว่ากฎของดิสใหม่ผมเนี่ยจะไม่ต้อนรับ ไอ ดี ดิสใหม่นะ เพราะว่ากันบอทนั่นเองนะครับนะ เพราะว่าบอทมันใช้ ไอ ดี ดิสใหม่เข้ามาสแปมอะไรพวกเนี้ย บางคนก็แบบสมัครใหม่มาเลยอ่ะไม่ดูตามาตาเรือ กดลิงก์มั่วนะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องประกาศนะ นี่มีคนกดลิงก์มั่วนะฮะคือมันเหมือนดิสสยิวกิ้วอะนะท่านผู้ชมแล้วไปกดอะซึ่งมันคือไวรัสเว้ยอย่าไม่มีใครแจกแล้วก็อย่าไปรับเงินฟรีใน Steam ด้วยเข้าใจไหมช่วงนี้พอผมประกาศไปก็ไม่ค่อยมีใครส่งอะไรมาหาผมเลย ก็ดีครับดีที่ไม่ได้กดลิงก์อะไรไปนะฮะ Google มีรูสามสี่มีนะฮะก็นั่นแหละทุกคนมีทางไม่ใช่ Discord โอเค ไปดูมีมกันเลยดีกว่า โอ้ <laughs> เฮ้ย เอ้ยโอ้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 โอเคโอ้ God damn เว้ย เดี๋ยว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 เราจะลง mod Stalker ใน Minecraft ทำไมทำไมเราไม่เล่นปกติแล้วทำไมต้องลงหน้าไอ้นี่ด้วยอะอะไรเนี่ยพี่ชายหาน้ำแบบ infinity มาจากไหนว่าไอ้เพื่อนกลายเป็นผู้ช่วยแอฟริกาฮะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่ชายผลิตน้ำได้เหรอ
Oh my god, it works! Oh my god. Go! Dude, you can, you, you can just scream.
คือมันต้องใช้เสียงในการเล่นใช่ไหม คนที่เป็น introvert ทุกครั้งเมื่อต้องพบปะพูดคุยกับลูกค้า Yes sir เราต้องปรับตัว ถ้าเราไม่ปรับตัว การงานเราก็ อะไรเนี่ยปานิน what the hell คือแน่นอนนะครับ งานก็งาน ถ้าเราเป็น introvert แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ <laughs> เราจะได้เงินล่ะ เราต้องพยายามพูดคุยเยอะๆนะครับ เราต้องเข้าสังคมบ่อยๆ ถ้าเรายังเป็น introvert ไปจนชั่วชีวิตเราจะไม่มีอะไรกินเลยนะท่านผู้ชมถ้าเราไม่ทำงาน เบอร์เฮลว่าอันดากวาง twerk อ้าผู้หญิงตอนเข้าช่วงวัยรุ่นก็จะแบบ อะไรอะ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยแฟนผมนะนางไม่ดูขุดมีมหรอกแต่ผมอะติดตาเนี่ย พันอารมณ์เหลือจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โหอะไรขนาดนั้น ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบตัวไรโอ้ยผัดมาม่า แซ่บ ไม่แบ่งให้เลยเหรอ กินอย่างนี้ก็อ้วนดิเมื่อวานฉันเห็นคนก๊อปมีมแต่สังคมกลับเมินเฉยแต่พอฉันสร้างมีมเองฉันกลับโดนเครื่องหมาย <laughs> ไงอย่างนั้นนะ โอ้เฮลนะอ้าวฟูโมะอีกแล้ว โอ้ชินจิ เมื่อคุณต้องกลับด้านมือถือของคุณเพื่อที่จะอ่านสิ่งนี้อ้ายผมอ่านได้ไม่ต้องกลับด้านพี่ชายของฉันมีเซิร์ฟเวอร์ advance
Đủ má review review acc bạn này nhá. Bạn này bạn này có con acc uh, Honkai vi ai pi lắm nè. Có hát lờ vê level bảy mươi. Ôi mình level bảy mươi hai rồi. Rồi uh, uh, Siri này.
Ờ, tại sao không phải level tám tám?
Ây thằng thằng nào thằng nào nhìn cây cây này.
Blade, Blade, Blade.
Rồi uh, thì con mẹ ơ con ready phát ra rồi anh em. Ô.
<laughs> เดี๋ยว <laughs> มันมีได้ไงวะเฮ้ยเปิดตัวโทโดพระเจ้าเนี่ยมัน <laughs> เดี๋ยวมีแขนไวเบเนียมด้วยคาบแรกชีวะเลย ร้องเลยเหนือฟ้าใต้ล่าตัวข้ารักชิโรโกะที่สุดเนี่ยชิโรโกะเพราะสังคมทำให้ฉันเป็นเซนเซ เฮ้ยว่าอย่าติดตั้งเกม เขาเพิ่มสุคนฮะมาได้ฟอร์ดไนท์เร็ว Family Guy Skibidi Peter โอ้ย <sighs> มันลามมาในดิสผมได้ไงเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะไอสิ่งที่เด็กที่แจ็คแม็กเอ้ย <laughs> จะพูดแจ็คแม็คโคคุณแจ็คแป๊บโฮไปเจอในห้างตอนนั้นเนี่ยแล้วเด็กจะพูดว่าพี่ใช่แจ็คแม็คโคไหมครับแล้วทำไมต้องแจ็คแม็คโคแล้วเป็น cat เนี่ยมันมีแจ็คอย่างอื่นอีกนะท่านผู้ชมลองไปหาดูใน TikTok อะ
This is Elon Musk, Tesla's co-founder and C E O.
เฮ้ยทำไมผมเล่นผมไม่รู้เลย <laughs> นมเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการล้าง buff ทุกทุก buff เลยใช่ไหมท่านผู้ชมเท่าที่ผมจำได้นะแล้วเนื้อเนี่ยเราจะกินแล้วเราจะหิวยิ่งขึ้นก็คือมันเป็นเนื้อพิษนั่นแหละเนื้อเน่าแต่พอเรากินนมเนี่ย buff ก็จะโดนล้างแล้วเราก็กินเนื้อพิษใหม่ หลอดอาหารก็จะเพิ่มขึ้น What เล่นทำไมไม่รู้เรื่องวะหรือว่ามันทำไม่ได้หรือมันทำได้กันนะฮะเฮ้ยตัวไรโอ้โคตรเจ๋งเลยเพื่อนนายไปได้เขาจากไหนอ่ะแอฟริกา The fuck ผมถ่ายรูปทวีปไหนทวีปฮะมีประเทศไทยเปล่าเนี่ยเออมีว่ะ <laughs> ใช่เหรอ
It is a necessity that I acquire this victory, I plead. My mother completely lacks a homestead to a partial extent. I reside alongside my father. I merely would like to aid her.
<laughs> ถ้ารู้จักต้นฉบับอ่ะอ่าผมจะอธิบายเหตุการณ์คร่าวๆนะคือสปีดอ่ะมันสุ่มคนมาเล่นหนึ่งหนึ่งใน Fortnite เว้ยแล้วถ้าชนะสปีดก็จะให้เงินแต่ว่าไออีกฝ่ายรู้สึกว่ามันจะเล่นจุดอ่อนเว้ยแบบว่าร้องห่มร้องไห้แล้วมันบอกว่าสปีดผมขอเถอะนะรอบนี้ผมต้องการเงินจริงๆแม่ผมเหมือนคนไร้บ้านเลยแล้วสปีดมันก็กั้นขำเว้ย <laughs> แล้วคนมันก็เปิดใบด่ามิววิ่งอะ เฮ้ยเกมผีอะแนว horror ผมเคยเห็นนะผมดูช่อง Thanks for Watching อะ
ดำดำ
ยาแก้แอล
ดำ
พี น้ำดำตราเสือ
ดำ ดำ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 
ตัวยา
ดำ
โพแทสเซียม
ดำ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 
อายรับไม่ได้ มันดำเกินไป Angry Birds ภาคสามกำลังทำโว้ โอเค What โจสุเกะ โอ้ว้าวว้าว <laughs> แล้วพี่ไม่ เข็มขัดเหรอพี่ โอ้โหเป็นนี่ปาร์เกอร์เธออายุเท่าไหร่ใจเย็นอะไรอ่ะเฮ้ยสุ่มได้ทองโอเคโอเคแคปโชว์เพื่อนนี่ยูซีเลย <laughs> ไม่มีใครเมโกมิที่โดนซูกุนะแฮกไอดีรหัสผมโดนแฮกตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืนโดนแฮกนานเกินขยายพื้นที่ศาลาแอลพีไม่เท่เลยซูกุนะร่างเนี่ยไม่เท่เลย
You become a VTuber? Step one, your dad goes. Ooh, skibidi dop dop dop.
ซาลามาเลโกมาเลโกอ่ะ เอาไปเฮลนะ แมวน้ำ ปานินน้ำได้เปล่าปานินว่ายว่ายแบบตัวนี้ดิปานินว่ายน้ำ <laughs> ไม่ใช่บูลลี่เหรออะไรพี่ชายทำอะไร
Goofy Paula Beats.
บางทีมันก็มั่วเกินโอ้ยตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่า Fully Fandom Hangout โว้ โว้โว้ โอ้ย <laughs> รวมทุกสีคอมโบ แน่แค่มีสีส้มก็รู้แล้วว่าได้ยังไง
Salam alaikum.
เฮ้ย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 คุณถ่ายทำอะไรอะไม่ไปห้ามหนูตีกันนะโจปะทะสุคุนะ What the fuck ทำไมมันเหลือแต่กระดูก <laughs> เออโอ้ เฮ้ยบอสดาร์กโซ โดนกระซวกไส้แถมยังโดนจูบอีกต่างหากอะไรวะเนี่ยคุ้มไหมนะฮะ ผมที่กำลังงงว่าทำไมเพื่อนมีรอยเย็บบนหน้าผาก What คอสเพย์เหรอ เฮ้ย ดำจำสแกอะไรวะเนี่ย พี่น้อง Godzilla English สูงสุดสามร้อยเมตรสามร้อยเมตร ไททันหกสิบเมตรผมว่าสูงอะนะสามร้อยเมตรนี่ก็โอ้โห Godzilla English ที่สุดมันมีตัวตนด้วย Godzilla English อะ
ตูดสวยดีนี่ มาตอกสดสดๆเสียบสดสดๆกันไหมละอ้าย
The fuck อ้าว งั้นบัวใครก็มีจริงอะดิเมื่อก่อนของเล่นผู้หญิงแบบนี้ฉันไม่มีทางซื้อมันแน่นอนตอนนี้โอนแล้วครับเพ่ <laughs> อันนี้วันครบทุกตอนซับไทยสปอยคุณคุโบไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบคลิปเดียวจบสองชั่วโมงกับสี่ชั่วโมง Um actually ฉันก็อยากจะพูดว่าการดูเถื่อนนั้น <laughs> ไม่พูดดีกว่าอะไรเครื่องปอกไข่ในศตวรรษที่สิบเก้าโอเคก็ดูใช้ได้ใครบางคนที่ใช้มันผิดวิธี โอ้เฮลน่ะ
สวัสดีครับ ผมหนูยอดนักแรปนะครับ ผมจะมาแล้ว เอาเงินชิงไม้ทองคำนะครับ โย โย นูนแรปนะครับ
<laughs> ใช่เออหนูยอดได้แล้วใบหัวสั่นอย่างนี้ด่าผมกับจุดที่ตกต่ำที่สุด อะไรกริมบิงเอาแล้วอยู่ดีๆไปพนันทำไมอ่ะเอาที่เก็บถุงพลาสติกในบ้านอืมตามธรรมชาติ เออโอ้ โอ้ โอ้ เธอทำอะไรของนายอ่ะ โอ้
นี่ประเทศอะไรที่นี่ประเทศที่ดีวัชปากิโมนี่มันเวลาของนกคุมี โอริโอกินและซิกมาใหญ่ขึ้นนั่งทำนิ้ววิ่งยี่สิบ
นั่นมีคนขำตั้งห้าสิบห้าคนเนี่ยอ่ะผมอีกคนนะอ่ะไม่เบื่อกันจริงเหรอ อะไรนะ
Ooh, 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 ah, ah, ah. Agility, flexibility,
อ่า
velocity, and quality.
อ่า เอ้า คือคือยังไงคือยืดยืดร่างกายประจำวันเหรอ What the fuck
Ya, di sini ada gambar anu penguin bandar bokep.
Penguin Bandar Bokep.
Ini beruang Rusia.
Ruang Rusia.
Nobiga.
Nobiga.
What? <laughs> โอ้ แค่วันสนาทำวะโอ้ โอเคโอเค โอ้ดำตูดก็ดำโอ้ หนูอ้วนยอดนักเลื้อนอะไรอะ <laughs> ตัวจริง สิ่งที่ชิวชักเห็น สิ่งที่ไลออสกับมาเซลเห็น <laughs> ทำไมต้องเป็นหน้าคนนี้ด้วย <laughs> สุดลบสี แล้วผิดด้วยนะร้องเลย
ก็เผื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สอง
น่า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 ขอบเจนขอบคุณพี่ชาย ขอบคุณที่แชร์วิดีโอนี้มาในดิสของผมนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับนะ เป็นโกฮังเวอร์ชันที่ผมโคตรชอบเลยอ่ะ จริงๆนะแอบสอบว่าเพื่อนทำอะไรอยู่ ไหนเขาดูหน่อยดิ ไอ้น้อง นะ Anime Defender ทำ map มาให้มาโคฟาร์มได้ อืมไม่ใช่ ทำ map มาให้โปฟาร์มได้ หมายความว่าไงผมไม่เข้าใจ
Mirror, mirror on the wall, who's the hottest of them all?
โอ้เมื่อกูเล่นเกมแพ้และหัวร้อน อ้าวไม่ด่าด้วยหัวเราะซ้ำด้วย เอาดิ
ห้าซิกมาจอมโหดโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมอยากรู้ว่าวิดีโอข้างบนมันมีจริงใช่ไหมห้าซิกมาจอมโหดเนี่ย อ่ะผมถามจากใจจริงนะมันมีจริงๆใช่ไหมหรือว่าแบบไปปลอมแปลงเสียงเข้ามาอีกที
Round two. Fight.
มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุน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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรอะ <laughs> โปรอะมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้นี่มันเกี่ยวผมเนี่ยว่ะ ผมจำได้ผมเคยลงนานแล้ว มาดูอีกทีก็ขำอ่ะ แล้วแบบไอ้ยิ่งเม้นนะพ่อมากุลเขาแม่เขาแพ้มกัน พม่ากุ๊กไก่
ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้กูจะแช่งขอให้พวกมึงร่ำรวยภายในสามวันเจ็ดวัน สิทธิการิยะขอให้พวกมึงมีโชค สิทธิการิยะขอให้พวกมึงประสบความสำเร็จ
คนมอญจัดและแมวอะไรเนี่ยห้ามพูดคำหยาบในห้องฉัน
โอ้ท่านพ่อแม่พี่น้องวันพุธนี้ ข้าพเจ้ามีความประสงค์ให้ท่านได้กรุณาเอ่ยนามสามบุรุษผิวดำข้า
What What น่า ผมว่าขุดมีมมันก็น่าจะนานแล้วนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าขำตรงไหนตลกตรงไหนก็เม้นมาบอกไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะเอ้ยเดี๋ยว อี พี หน้าเป็น อี พี พิเศษนี่หว่า <gasps>